โอ้ปลาใหญ่แม่นี่เมีย ตัวเป็นใหญ่เลยครับพี่น้องครับ รถจะบ้าครับแม่ค้าครับ เอาเอาตัวใหญ่ๆนี่ครับตัวหนึ่งเลย ครับ ปลาเพาะ ตัวเป็นใหญ่เลยพี่น้อง สดๆเลยครับ ปลาเพาะโลละร้อยซาว คนหลายขนาดเลยครับ ฝนลงเม็ดครับตอนนี้ครับที่ริมโขงธาตุพนมครับ ตลาดนัดไทยลาวพี่น้องเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดี เบิ่งบรรยากาศสุดยอดอลิตลาดนี่ครับพี่น้องของขายมันหลาย ตลาดใหญ่ครับ ออกพรรษา ของกินเพียบ แมงกิโลก็แซบยามนี้มันเริ่มไข่แล้ว ต่อหัวเสือแห้งหลายพี่น้องยามนี้เห็นนะ ใครแต่ฝนเสาตกมื้อนี้ฮะมื้อช่วงหกโมงนะครับ มื้อนี้มาสายเนี่ยหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าในช่วงเช้ามันมีฝนครับ
เอ็มจะวด
เทาอันนี้ หลายขนาดเลยเทาของนะ
เท่าเท่าเท่า
แมงจีนายครับพี่น้องโอ้ถ่านมานี่ไหม ถ่านดังไฟครับพี่น้องมาเสี่ยวเด้อ พ่อค้าแม่ค้าอยากได้สินค้าอาไปขายต่อนะ ต่อมันเข้าพี่น้องครับหลายขนาดเลยครับนี่เป็นจุดผ่อนปลนการค้าที่ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับจุดนี้มีทุกเช้า วันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีครับ หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงครับพี่น้องของขายเต็มตลาดเลย เมืองกับปูแดงสดๆเลยครับพี่น้องโตงามๆแม่นี่ ปูแดงนะนี่ แบบร้านแล้วก็มีแบบยังหมดร้านก็มีครับพี่น้องค่าขนาดเลย กับปูแดง สดๆเลยพี่น้อง เบิกบรรยากาศครับ คักขนาดเลยพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันมานี่ฮะฮอตบอลหากินของแซ่บแล้วตรงนี่แหละมุมนี่แหละพี่น้องครับ ข้าวหลามข้าวกำข้าวเม่าพี่น้อง
ข้าวเปียกข้าวเปียก
โอ้ข้าวเปียกบริการถึงที่เลยครับพี่น้อง ปรุงสุกแล้วพร้อมกินได้เลยบริการเมค่ากระปูหน้ากระปูน้อยอันนี้ โอ้หลายแห้งครับกระปูนะ เบิ่งบรรยากาศครับ สุดๆเลยครับมื้อนี้ น้ำคลองกำลังลงครับตอนนี้ครับเริ่มบกแล้ว
สิบเอ็ดโมงเนาะอันที่ฝากอันถุงปลาสามถุง อันนั้น
เบิ่งกับปูนาพี่น้องหลายขนาดเลย หน่อไม้ สบาดมะละขี้นกพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ฝนตกค่ำฝนลงเม็ดพี่น้องเลย ยามนี้กระปูแดงเริ่มมีหลายแล้วครับยามนี้นะ มันจะเป็นยามเป็นยามของมันอยู่ครับส่วนกระปูหน้านี่มีเต็มตลาดเลยตอนนี้ครับพี่น้อง โลละซาวเริ่มขายเลยแล้วพี่น้องวันนี้ผมมาสาย เจ็ดโมงเช้าครับที่ริมโขง ธาตุพนมครับ หน่อไม้ไล่พี่น้องร้านนี้ครับ หลายขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้ขนาดเลยนี่แม่ มัน
มันคือมันไม่มีอะไรบ่แม่นบ่มีหยังเฮ็ดเลยอยู่ข้างเฮือนจังจ้าง
กระปู หินพี่น้องกระปูแป้นนี่ ตัวพวกนี้เลยกินมันก่อนแซ่บๆพี่น้องกระปูนี่นะ
บาทอะบ่ค่ะ ใช่ร้อยเนาะ
ปลาปีกไก่ครับพี่น้องอันนี้
บ่แล้วตัวเดียว
ปลาปีกไก่ กระปูครับโอ้หลายแห่งแม่นี่แม่ กระปูนา มาขี้ข้วนครับพี่น้องอันนี้ นี่คือบรรยากาศครับยามเช้าครับที่ ธาตุพนมครับตลาดนัดขายของป่าพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศโอ้ต่อขุมแม่พี่น้องสุดๆแล้วครับ งามงามโตนะ กอย น้ำนี่กระปู ลายครับยามนี่ครับพี่น้อง
ปลาปลาเขาหาย
ปลาดุก รู้จะบ้านครับปลาดุกนี่ครับ อ๋อร้อยแปดสิบบาทต่อโล กบพี่น้องร้านนะครับ เบิ่งกบพี่น้องขายดีขนาดเลย บรรยากาศครับพี่น้อง มื้อนี้กระปูแดงครับต่อหลายพี่น้อง โอ้ไม่ค้าในกองที่บ้านครับวันนี้ เอากองหนึ่งครับเอาตัวกลางด้วยครับ เอาต่อหัวเสือกองหนึ่ง นี่พี่น้องงามมากเลย
จะขีด
ครับผม กระปูแดงมาเพชรโนซานพี่น้องร้านนี้ครับ บรรยากาศครับเช้า วันฝนลงเม็ดครับ
กะเพราจ้า
ทางฝั่งร้านยังมีมืดฝนอยู่พี่น้อง ปลาพี่น้องโอ้ปลากด ปลากดปลาเนื้ออ่อน บรรยากาศครับ นอดสารพี่น้องหน่อไม้ไล่ หวาย
สามร้อยครับไป สามร้อยน้ำมามา
คักขนาดมันนี่ ขนาดมาสายได้นี่เจ็ดโมงกว่าละ กอยถุงละเศร้าบาทพี่น้อง เอากอยหน้าถุงหนึ่งนี่ อ๋อนี่บ่เอากอยครับถุงหนึ่งครับ เศร้าบาทเนาะ กอยหอยกบพี่น้อง ถุงละเศร้าถุงละห้าสิบ ครับ ปลาแดกร้านนี้ครับพี่น้องกลิ่นหอมขนาดเลยตวงขนาดเลยนี่
เอา เอามื้อนี้
แมงกิโลครับสดๆเลย ปลาขาวน้อยอันนี้ กล่องละสิบกล่องละเศร้า พี่น้อง โอ้ยขนาดแม่นี่ปลาค่ะนะ สดๆเลยครับพี่น้องปลากระเดือดลายขนาดเลย
ดีถ้าว่าดีถ้าว่ามันนั้น เขาหักขาข้างเดียว นี่นะ เขาหักขาตัวข้างก็ตาย
ยามนี้ปลาลงนี่ลงต้อนหลายพี่น้อง พวกปลา ตามทุ่งนาหะนะ แมงจิโร่ก็แห้งหลายแมงคามก็มีพี่น้องนี่โอ้หลายแห้งเหมือนนี่แม่ แมงคาม นักร้องใต้ดินพี่น้องครับ ไว้ครับพี่น้อง หาได้สองเมนูมื้อนี้ อาหาร พื้นบ้านต่อหัวเสือครับพี่น้องทีเด็ดเลย นางมางามมานะเมื่อกี้เห็นนะ เพิ่นแกะให้ขายคักขนาดเลยเมื่อกี้นี้ครับ ใครจะได้พวก แมงคามนะต้องมาแต่เช้าด้วยครับหกโมงเช้า เพราะว่าช่วงนี้แมงคามนี่ขายดีขนาดเลยคันว่ามาสายเนี่ยบ่บ่ทันละ วายร้านนี้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งร้านทางเทิงจะเบิ่งขายอย่างตรงนี้นะนี่ ช่วงนี้แม่ค้าฝั่งลาวขับมาขายของหลายพี่น้องที่ไทย มีบนอย่างหลอดซื้อของได้หลายซอยเลย บนนี้ก็แม่นพี่น้องครับนี่ ปลารสครับ
ปลารสจ้าก็แปด
โอ้กระปูเป็นนี่แม่ ลายขนาดเลยแม่กระปูแม่พี่น้อง
ยังคือเก่าเนาะ เจ้าคือเก่าแหละ บ่บ่ได้คือลงหลาย คือเออไปกินกับพวกมึงนี่บ่เฮานะโอ้ยก็มาเหมา จ้า เดียวเจ้าเดียว
มาครับมันยันในการครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ เสาร์วันจันทร์เสาร์วันพฤหัสพี่น้องสุดยอดตลาดนี่ครับ ของขายเพียบเลยของป่าอาหารตามฤดูกาล ปลางามขนาดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ปลาแซ่บ
แม่ปลาเผาะ ตัวสวยด้วยปลา
อันนี้ปลาอันนี้ปลาสวาย
ปลาเผาะค่ะ
วันนี้โลสักบาทนะ
วันนี้เจ็ดสิบค่ะ
อันนี้อันนี้
สองร้อยสามสิบเพราะว่าธรรมดาสองโลสองร้อยสี่สิบ
ปลาปลาอันนี้จะขายได้ไหนนะ
ร้อยซาวค่ะแม่ปลาเผาะจ้า
นี่ครับเงินครับสองร้อย จะบาทก็
สองร้อยสามสิบค่ะ อันนี้สองร้อยสี่แต่ทอนสิบ
ครับ ตัวพอใหญ่พอดีงามเลยครับพี่น้องปลานี่นะ
พอดีต้มยำ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลาแซ่บ คนหลายขนาดเลย บอนนี้เห็นนะ เอาครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ วันฝนลงเม็ดครับตกลินลินปล่อยๆละอองฝนครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ มาลอดในกันได้เด้อพี่น้องทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีครับ บรรยากาศนี้สุดยอดแล้วครับตลาดนี้ครับของป่าของแซ่พนะ ไปแล้วครับ เบิ่งเรือ ข้ามโขงมาพี่น้องเต็มลำเรือทุกลำเลย